เนี่ยแหละดาริน
วินสรุปโดนอะไรมั่งสรุปโดนอะไรมั่ง
ก่อกำเนิดประธานสายรถเมล์01อ่ะ
โหรั่วจัดรั่วจัดรั่วจัดโฟคิงจัดโฟคิงเกิน
ยังไม่หลุด ยังไม่หลุดด้วยเลยสัส
โฟคิงเกินโฟคิงเกิน นี่กรุงเทพนะเว้ย
ไม่ทำตัวอยู่สุรินทร์เลยไอ้เหี้ย จริงอ่ะมึงเออต่อยกูเหี้ยอะไรสัตว์
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่ชายข้าขอโทษข้าจะต่อยดาริน
เฮ้ยเฮ้ยโห
เป็นนี่ก็ขยันโลก
นี่กรุงเทพนะเว้ยนี่กรุงเทพนะเว้ยนี่กรุงเทพนะเว้ย
เยี่ยมทำตัวเหมือนอยู่นี่นะชนบทแล้วมึงไอ้เหี้ย
มึงรั่วอะไรเนี่ยมึงรั่วอะไรเนี่ยมึงรั่วอะไรเนี่ย
ทำตัวให้มันถึงกรุงเทพไปดิ มึงอะ
เอ้า
เรา
โอเฮีย
เอาละ
เฮ้ยหัวเราะอะไรเฮ้ย
เอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยวไหววะมีดไหววะมีดไหววะ
สวัสดีครับผมต๊อบเวิร์กพอยต์นะครับ
เฮ้ยอุปากดิไอ้เหี้ย
วันนี้ก็มารับงานแสดงภาพยนตร์นะครับก็ค่าตัวพี่อยู่ที่30,000 บาทนะครับ
อาปาเตปาเตอาปาเตปาเตอาปาเตปาเตเต
ต๊ อปนะครับต๊อปเองนะครับต๊อปสยามนะครับสวัสดีครับต๊อปฟิวเจอร์นะครับ
อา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 ปาเตปาเตอาปาเตปาเตอาปาเตปาเตเอ
เพลงอะไรวะปาเต้ปาเต้ เล่นแบบหล่อฮอนซ้ำเลยหล่อหล่อ all the time
เฮ้ยเอาดิ
เล่นล่างนี่เล่นล่างนี่ยิงปืนเนี่ย
โดนมาครับเฮียอย่างเงี้ย
คิงชิงมาดิกาดิกาดิกาดิ
แต่งตัวหล่อไหมล่ะพี่ชายข้า
เออ
มันเป็นแนวอเมริกาแล้วนี่
ต่อยยิงไว้ยิงไว้เดี๋ยวกูทำให้
ดารินนี่เดี๋ยวนี้นี่
อีกงานไหนอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยดูหัวเราะ
เอาเฮ้ย
ไอ้เหี้ยกูจะรั่ว
โอ
อย่ารั่วดิวินอย่ารั่วดิ
้ยทำแบบฉิวเฉียด
ไหวปะไหวปะไหวปะ
ทำไงก็ตายอ่ะ
ไหวปะ
เออพี่จูดี้ช่วยด้วย พี่จูเออ พี่จูดี้ช่วยด้วย
เล่นแบบคนหล่อแบบคนหล่อตั้มออเดอร์ทา
จูหูปากดิ
มันก็มาหุบกูเด็มันก็มาหุบปากกูเด็
ไปปะจูไปปะ
ไป
ไปไหนไปไหนไปไหน
ขวามือปืนขวามือยิงเลยมันเข้าวงแล้วเอาเลยลั่นเลย
เก่งอะเก่งอะเก่งอะเบื่อคนเก่งไอ้เหี้ย
ลั่นเลยลั่นเลย
ไหวปะพี่ให้แกมา
ตั้มโอ้ย
ได้ครับเฮีย
มายิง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 กลางวงยิงกลางวงยิงกลางวง ยิงกลางวงยิงปืนให้ไม่มีปืนให้ล้มยิงปืนให้ล้มจะไปทับปืนยิงปืนให้ล้ม ปืนกลางให้ล้ม ยิงไอ้ปืนแหละยิงไอ้ปืนแหละยิงไอ้ปืนแหละยิงไอ้ปืนให้ล้มเนี่ย ยิงปืนแหละยิงไอ้ปืนแหละยิงไอ้ปืนแหละยิงไอ้ปืนแหละ เอามาโถมโถมโถม ยิงไงยิงปืนให้ล้มดิเหรอ
บอลองปะไอ้เหี้ยมีดอะไอ้เหี้ยมีดที่บอกว่ามีดเก่งๆอะลองวะลองวะไอ้มีดเก่งๆอะมันไปเหรอ
ยิงปืนให้ล้มดิ เออสวย แล้วกดไว้แล้วกดไว้แล้วกดไว้
มันดีแล้วเหรอ
ทำเลยทำเลยสวยทำเลย
ไอบินไปไหนไอบินไปไหนอ่ะ
เพื่อนตายเห็นปะกลางอ่ะมาจุบมา
บอกมันไปไอ้นี่
ไปไหนอีกอ่ะ
จุบ
ไปสงบสติอารมณ์มันบอกเงี้ย
โอ้
<laughs> ปัญญาอ่อนไอ้เหี้ย
รั่วไอ้เฮียบินอ่ะ เฮียไปเคลียร์มาเฮีย
ข้างหลังสองตัวแล้ววิ่งไปตาอิงหันมายิงตาอิงระวังมายิง
เราแทงแก๊งไม่ได้เขามีแก๊งเราแทงเขา
สวยสวยสวยยิงไว้ตายิง
ขอโทษเขาขอโทษเขาบอกว่าอย่าทำอย่าทำค่ะอย่าทำแบบนี้
แทงให้หนูหน่อย
ขอโทษค่ะ ไม่ได้เราทำเขาไม่ได้
ไปหลังมันวิ่งไปอยู่
ได้อะ
Sound muted.
เนี่ยแทงให้หน่อยเดี๋ยวหนูเข้าคุกให้
ฮะ
มี
เดี๋ยวหนูไปมอบตัวที่สอนอ
ไม่ได้ ตำรวจจะจับ
มามี
เดี๋ยวหนูไปมอบตัวไง
ขา ไปทำน้องทำไมอ่ะแทงน้องทำไม
ใช่ได้ครับได้ได้
ทำไมถึงทำน้องอ่ะ
ไม่ได้ยินเสียงใครเลย
ทำไมถึงทำ
ไม่ได้ทำ
ทำไมถึงทำเขายัดหนูใส่ถุงสีแดงด้วยไม่เขายัดหนูมีรูปหนูมีหลักฐานหนูสเก็ตภาพไว้เยอะมาก
เขาบอกเขาไม่ได้ทำ
ทวิต
สเก็ตบอร์ดเหรอ
นั่นเหรอ
น้อยใจหมี
ใช่หนูมีรูปเป็นกระตัก
ทำไมอ่ะ
มีคนน้อยใจหมี มีคนน้อยใจ
ทำน้องทำไมอ่ะ แล้วทำน้องทำไม
เขายัดหนูลงถุงสีแดงด้วย
กูบอกว่าตรงนั้นพี่สาวหนูก็นะ
เห็นเป็น
ไม่ได้ทำ
ของขวัญคริสต์มาสเปล่า
ไม่ใช่ถุงคริสต์มาส
แต่เขาไม่เคยทำพี่เลยนะ
อ้าว ไม่จริงเขาอาจจะชอบรังแกเด็กก็ได้ค่ะ
อ๋อ
เด็กไม่มีทางสู้เด็กตาดำ
อย่าไปฟังเขาเลยครับเขาก็แค่เด็กเลี้ยงแกะครับ
ๆหนูไม่ได้เลี้ยงแกะซะหน่อย
อย่าไปเชื่อแล้วดูหน้าตาเขาที่เหมือนเด็กคนอื่นที่ไหนดูสิ หน้า
เขาน่ารัก
เหมือนลิงเลยครับ
อุ้ย
ที่ตัวเอง
แรงมาก
ไม่พูดเลย
อุ้ย
อะไรนะ
เหมือนลิงเด็กอะดูดิคุณดูดิหน้าเหมือนลิงเด็กอะ ลิงบ้าอะไรมีสีขาวด้วยดูดิลิงก็มีสีน้ำตาลอะ
แล้วนี่คืออะไรหนวดอะไรเนี่ยเป็นจันหนวดเขี้ยวเหรอ
เนี่ยคนปกติเราเป็นอะไรเราเป็นอะไร
พี่ค่ะเป็นอะไร
แก้มก็แดงเหมือนตูดลิงเลย
คิ้วก็แหว่ง
แต่งตัวอะไรก็ไม่รู้
ไม่พี่จู
เดี๋ยวหนาวข้างบนเดี๋ยวข้างล่างร้อน
แล้วตัวเองอะเทสดีมากแล้วเหรอ
ก็แต่งตัวปกตินะ เสื้อยืดธรรมดา
โอ้หนาวยังไงใส่ผ้าพันคอเสื้อแขนยาวก็ไม่ใส่ พี่จูดี้เขาถือแหลมๆอีกแล้ว
ถือแหลมๆอะไรไอติมครับไอติมเห็นไหม
พี่จูดี้กินไอติมไหมครับ
ฮะ
ใครเขาจะไปกินเขาก็กินกันเองนั่นแหละไม่ต้องมายุ่งหรอก
อยากกินไหมล่ะพี่อยากกินไหมล่ะ
อ๋อ
ก่อนครับ
อ๋อ อะไร
ลูกสาว
พี่อยากกินไอติมเปล่า
คิดถึงจัง
อะไร อะไร
ก็เดินตามมันจะกินยาหมอง
ไอ
โอ้ยพี่จูดี้พี่จู
อ้าวเป็นไรเหรอครับ เขาเป็นไรเหรอครับ
ไม่รู้อ่ะเมื่อกี้ ไม่ได้มองอ่ะ
อ้าว
เป็นอะไร
ทั้งชายทั้งหญิงครับมันมีเป็น
พี่หนู จู่ๆหนูก็โดนอะไรดังซวบไม่รู้อ่ะ
หัวหน้าแต่หน้าน้องเหมือนลิงจริง
อ้าว ทำไมพูดแบบ
<laughs>
พี่จูเคยเห็นคนหน้าเหมือนหมาไหมล่ะ
นี้กับผู้หญิง
พี่เพิ่งสังเกตน้อง
ไม่เอา
มีคุณลุงคนนี้คือใคร
หนนมาดูคนหน้าเหมือนหมาแล้ว
เป็นน้อง เป็นน้องมี
สวัสดีค่ะ
หนนมาดูคนหน้าเหมือนหมา
สวัสดีครับอะไรครับเป็นน้องอะไรครับ
เป็นน้องที่มีพาไปขออาหารให้อาหารหมูเด้ง
จูวอนเคยเห็นคนหน้าเหมือนหมาไหม
ดู
เนี่ยคนอะไรหน้าเหมือนหมา
<laughs> เหมือนว่าทำดูเดจวนดูเดจวน เหมือนลิง
เอ็งเหมือนหมาพุดเดิ้ลพุดเดิ้ลเลยอะโรเซ่
เหมือนลิงเด็กอะดูดิเหมือนลิงเด็กอะ
อุ้ยทำไมพูดแบบนี้
นี่ นี่ก็หน้าเหมือนหมาแก่เหมือนกันนั่นแหละ
เหมือนลิงเด็กอะ
พอแล้ว
วันนี้เจจูไม่มาหรอ
เหมือนพี่บูดปะ
ไม่มาเจจูไม่มา
แก้มก็แดงแป๊ดเลย
เจ
หน้าก็ขาววอกมาเลย
จูไปพักแล้วหรอ
เอ้ยเองจะไปแสดงที่ไหนน้อง
โอ้ และ
ไหนโรเซ่ขอ
เองขึ้น
หนวดเอง
ถ่ายรูปหน่อย
เองขึ้นเวทีกี่โมงวะน้องเองขึ้นเวทีกี่โมงวะไอ้น้อง
หนวด หนวดก็แหลมเหมือนกันเราไปแทงคนได้ปะเนี่ย
อ่ะไอ้น้อง เองขึ้นเวทีแสดงงิ้วกี่โมง
อันนี้อะไรอันนี้หมาไม่มีเจ้าของใช่ไหม
โรเซ่หันหน้ามาหน่อย โรเซ่หันหน้ามาสิ
ไม่หันไม่หัน
อะไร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 
สวัสดีค่ะ
อะไรครับมาออกตัวให้เขาทำไม
ไม่ก็น้องบอกว่าน้องโดนแทงบ่อยมาก
โดนใครแทงครับ
เขาบอกว่าโดนคนผมแดงมีหนวด บอกว่าคน
อ๋อ
คนหน้าเหมือนหมาไหมล่ะ
อืม ไม่น่าใช่นะครับ
แค่นั้นแหละ
อย่าไปเชื่อแล้วเขาเป็นเหมือนเด็กแบบชอบโกหกคนนะครับ
ครับ ครับ
เซ่หน้าเหมือนลิงตรง
ใช่หรอเพิ่งเจอน้องเขาเมื่อกี้เนี่ยตรงเนี้ย
แล้วลองถาม ลองถามจูวอนดูครับว่าจริงหรือเปล่า
ถ่ายรูปแล้วเนี่ย
เดี๋ยว
โอเคเดี๋ยวค่อยท
เขาชอบ เขาชอบโกหกคนลองคุยจูวอนดู
ผมถ่ายรูปแล้วบอสเห็นป่ะ
ลองถามจูวอนดูครับจริงว่าจูวอน
เซ่หน้าเหมือนลิงตรงไหนหนน หนนลองพูดซิว่าเซ่ไม่ได้หน้า
เหมือน
ำคือ
เหมือนลิง
จริง
อะไรวะจู
ใช่ไหม
เหมือนจริง
ไม่เหมือน
เห็นไหมมาฟังสิเพื่อนบอกว่าไม่ได้เหมือน
ยิ้มสวยยังอ่ะ เต้ยิ้มสวย
ดูดิ
พี่จูดี้หนูหน้าเหมือนลิงเหรอ
อ่ะให้เขาตอบมาแล้วเหมือนหรือเปล่า
ไม่เหมือน
อ้าวดูดิอ่ะดูอ่ะไม่เหมือนดูเอาฟังคำตอบเอา
เห็นไหมมีแต่คนบอก
ไม่
ไม่เหมือนเห็นป่ะ
ไม่เหมือน
เหมือน
บอกแล้วไม่เหมือนเห็นป่ะบอกแล้ว
หนูน่ารัก
เห็นป่ะไม่เหมือนเห็นป่ะ
ไปเปลี่ยนแว่นสิ
บอกแล้วไม่เหมือน
ไอ้พวกคนแก่สายตาฝ้าฟางไปถอดแว่นสิ
อุ้ย
อุ้ยเอาไปด่าเขาทำไมล่ะ
ใครแก่เว้ย
โอ้พี่จูดี้ไม่แก่ครับพี่จูดี้ไม่
เฮ้ยใครอายุเยอะสุดอ่ะ
ไม่
แก่ครับ
โอเค ไม่ฟังแล้วเนี่ย
เอาคนแก่ลงเฉยเลยเอา
ไม่
จะโกหกใครก็ได้แต่เขาไม่มีใครเชื่อหรอกไอ้เด็กเลี้ยงแกะ
โห
รอแป๊บนึงได้ไหมแป๊บนึงนะ